สวัสดีค่ะ มื้อนี้ สิกินข้าวกับปลาทูเค็มเฮ็ดเองพี่น้อง ปลาทูสดเอามาไว้ ขายนั่นล่ะ แล้วก็เอามาแช่น้ำปลาก็ใส่ผงนัวเรานิดหนึ่ง แช่ไว้จักประมาณตั้งแต่สิบโมงเช้าฮอด สองทุ่ม ทอดกินได้เลย ปลาทูเค็ม ลืมเอาไว้ใส่แกงหน่อไม้ ว่าสิแกงหน่อไม้กิน ใส่หอมแดงหอมหยังกินไปเนาะพี่น้องเนาะ ของเรามักเราก็เฮ็ดกินเองนั่นล่ะ ไปซื้อตลาดมันสิเค็มแรงเดะมันสิบ่แซ่บนะ เราเฮ็ดกินเองมันสินัวกว่ากัน นัวแบบบ่เค็มแรงปานใด พอได้แซ่บแซ่บหั้นนะ กินกับข้าวร้อนร้อน ปั่นกันคนละโตละโตกินไปเบิ่งบาดนี้ เข้าป่าเข้าดงจิ้มเข้าไปกับข้าวเหนียว ตึบตึบตึบโลด แซ่บปานหยัง ปลาทูเค็มตัวหนึ่งก็กินได้อยู่สามมื้อไป คันกินหลายมันก็เค็มเนาะ เราก็กินทีละน้อยทีละน้อย ยอมกินน่ะนะพี่น้อง ยอมไปเรื่อยเรื่อยอะนะ คือการยอมกินผู้เฒ่าเพิ่นว่าอย่ากินหลายเด้อ ยอมกินแหน่ของมันน้อย แบ่งกันกินเพิ่นว่า กินข้าวหลายหลายกับน้อยน้อยเพิ่นบอก เฮ็ดตามเพิ่นติ กินกับหลายหลายกินข้าวน้อยน้อยนี่ก็บ่ไหวเดะ กับข้าวน้อยแล้วไปกินกับหลายหลายนี่ โอ๊ย ตายแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าก็เชื่อเพิ่นเดะ เชื่อผู้เฒ่าโบราณน่ะดีที่สุด เพิ่นบอกหยังก็ฟังเพิ่น ได้กลิ่นมันสิขึ้นมาเดะ คุณแมวก็ได้ ลงแล้วนี่ ลงเลย ลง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  ลงก่อน ลงก่อน ลงไปเลย อย่าดื้อนะ อย่าดื้อ คุณหอมกินปลาทูเพิ่น ตาซังหลายเด้พี่น้องเอ้ย เมนูปลาทูเค็ม ผลิตเองทำเอง จากฝีมือยายวัน แต่กี้เฮ็ดหยังก็บ่เป็น อยากกินหยังก็เฮ็ดบ่เป็นเด้พี่น้องเอ้ย โง่หลายตั่ว พอมาอยู่เฮ็ดงานกรุงเทพเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดเป็น ตำแจ่วกะปิยังตำบ่เป็นเลย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย